สวัสดีครับ วันนี้เรา มาดูสระน้ำนะครับ คลองหลังคอกวัว ก็ตอนนี้พร่องลงไปประมาณนะโดยประมาณ ห้าสิบเซนติเมตรนะเดี๋ยววันนี้เราจะเติมน้ำนะครับ จะเติมน้ำเป็น โซลาร์เซลล์นะครับ เราจะเอาน้ำจากบาดาลมาเติม นะวิธีการเติมก็คือเราก็จะต่อน้ำมา อ่าอันเนี้ยผมวางท่อน้ำมานะครับนี่ นี่ แต่ทีนี้ เราวิธีการต่อน้ำนะครับ ถ้าเราจะลดน้ำหรือว่าเราจะต่อน้ำลงไปในคลองอย่างเดียว อ่ามันก็ได้แต่ ประโยชน์ก็จะน้อยกว่า ทีนี้เราก็จะมีการใส่สามทางตรงเนี้ยนะฮะ นี่ นะฮะใส่สามทางตรงนี้เมื่อกี้ผมต่อเรียบร้อยละ นะมาถ่ายให้เพื่อนๆดู แล้วก็ใส่บอลวาล์วตัวหนึ่งตัวเนี้ย เนี่ย ยาวขึ้นไปโน่นเลยนะยาวขึ้นไปโน่นเลย นะ ก็ บริเวณตรงนี้ก็คือหญ้าแพงโกล่า นะครับหญ้าแพงโกล่าที่เราปลูกไว้สำหรับเลี้ยงวัว นะครับ เนี่ยฮะ ผมก็เลย ต่อน้ำขึ้นไปให้มันสุดตรงหญ้าแพงโกล่าตรงเนี้ย นะ เพราะแต่เดิมเราเราเราต้องดึงสายยางเส้นเล็กๆเนี่ยมาลด ลดหญ้าเห็นไหม นะครับลดหญ้าทีนี้มันก็ก็เลยช้านะผมก็เลยต่อน้ำมาเลย นี่วางน้ำมา อ่าตรงนี้ท่อแตกสามทางแตกผมก็ปล่อยแตกตรงนี้เลยนะฮะมันก็จะได้ซึมลงตรงนี้ไป แล้วก็ อ่ะอันนี้สุดพื้นที่สุดพื้นที่เราก็ วางลงไปครับเนี่ยเห็นไหม วางลงไปนะมันก็ไหลเนี่ยน้ำนะ น้ำมันก็ไหล เนี่ย ก็ใส่สามทางแล้วก็ปล่อยเลยนะฮะทิ้งเป็นจุดเป็นจุดเลยนะครับ อ่าตรงสุดท้ายเราก็จะใส่ท่อรถนิดนึง สองรถหนึ่งนิ้วนะฮะ แล้วก็ปล่อยไหลเลยนะครับ ทีนี้น้ำมันก็จะไหลบ่าไปท่วมแถวนี้แหละฮะ แถวหญ้าเนี่ยที่เราปลูกเนี่ยเห็นไหม เราก็จะได้รดน้ำด้วย เอ่อ เดี๋ยวน้ำมันก็จะไหล ท่วมหญ้าตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ ท่วมหญ้าทั้งหมดเสร็จแล้ว น้ำมันก็จะไหลไปไหนครับ คือตรงบริเวณ คลองน้ำของเราเนี่ยมันจะอยู่พื้นที่ต่ำกว่าหญ้าที่เราปลูก แน่นอนว่าเดี๋ยวน้ำมันท่วมหญ้า มันก็จะต้องไหลมาลงคลอง นะครับเพราะมันไม่มีทางอื่นที่ไปอยู่แล้ว เราก็จะได้ประโยชน์สองต่อก็คือว่า ลดน้ำ หญ้าแพงโกล่าด้วยแล้วก็ เติมน้ำในคลองไปด้วย นะครับ เนี่ยฮะ อีกอย่างหนึ่งถ้าน้ำล้นจากคลองตรงนี้นะครับ ก็จะไปลงที่แปลงอีกแปลงหนึ่งด้านล่างก็คือโปรเจกต์หนึ่งไร่ของเรานะฮะโคกหนองนาโมเดล นะ ก็จะเป็นระดับที่ต่ำลงไปอีกนะก็จะ ทำให้เราได้ประโยชน์อีกหลายๆต่อเลยนะในคลองนี้เราก็จะ นำมูลสัตว์นะมูลวัวนะ นำมูลวัวเนี่ยเราตักจากมูลวัวแล้วโยนลงคลองเลยครับ เราโยนลงคลองเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะน้ำมันท่วม คลองตรงนี้ปุ๊บ น้ำในคลองก็จะมีทั้งมูลมูลวัวแล้วก็ลงไปในโคกหนองนาเรา อันนี้ในโคกหนองนาเรามันก็จะมีพืชผักที่เราปลูกไว้ก็จะได้ปุ๋ยโดยอัตโนมัติเลย อันนี้ก็เป็นประโยชน์อีกอีกต่อหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเราทำหนึ่ง หนึ่งวิธีหนึ่งครั้งหนึ่งอย่างก็จะได้ประโยชน์หลายอย่างนะ เพื่อนๆก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับ